เจริญพรพุทธศาสนิกชน สมาชิกกลุ่มยูทูบเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องรักคือการให้ มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมี เป็นข้อคิดสกิดใจเพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ รักคือการให้ เมื่อไรที่เราเข้าใจคำว่าให้ได้อย่างแท้จริง เราจะเกิดความเมตตา จนความมีตัวตนของเราหายไป ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ และดวงตาก็ยังเป็นเหมือนดัชนีวัดหาค่าของความสุข ของเจ้าของดวงตาคู่นั้นได้เป็นอย่างดี เวลาที่เรามีความสุข ปากเรายิ้ม แววตาของเราก็พลอยยิ้มไปด้วย ดูเหมือนทุกอย่างรอบกายจะถูกปกคลุมไปด้วยความสวยสดงดงาม โลกทั้งใบไม่ได้ดูน่าเบื่ออีกต่อไป สรรพสิ่งทุกสรรพสิ่งดูเป็นใจ มองไปทางไหน ก็มีแต่รอยยิ้ม เสียงหัวเราะและความสุขใจ แต่เมื่อใดที่ความทุกข์เข้ามาเยือน เราก็มักจะลืมความรู้สึกของความสุขใจที่เคยมี รอบกายช่างดูเหี่ยวเฉา ความไม่สบอารมณ์มีอยู่ทั่วทุกสารทิศ ถ้าไม่ใช่การที่เรามัวหลงไปกับความมีตัวตนของเรา คือตัวกูของกู แล้วจะเป็นอะไรเล่าที่เป็นตัวจุดชนวนความทุกข์ให้บังเกิดขึ้นในใจ จนเราละทิ้งและลืมเลือนความสงบสุขในใจที่เคยมีได้อย่างง่ายดาย เพราะรักคือการให้ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ นั่นก็คือความสุขใจที่ยิ่งใหญ่ของผู้ให้ ที่เหนือคำบรรยายใดๆ เมื่อไรที่เราเข้าใจคำว่าให้ได้อย่างแท้จริง เราก็จะเกิดความเมตตาจนความมีตัวตนของเราหายไป เราพร้อมที่จะสร้างโลกใบนี้ ให้เต็มไปด้วยความรักความเมตตา และพร้อมที่จะเสียสละและให้อภัยกับทุกคน ความทุกข์ใจของตนเอง ที่ จะมลายหายไปจนหมดสิ้น เพราะไม่มีความทุกข์ใดจะสามารถอยู่ค้างคาในใจและกายของผู้ให้ที่มี จิตเมตตา ยินดีและปรารถนาที่จะเห็นผู้อื่นได้พ้นทุกข์ ความสุขนั้นก็จะอยู่กับผู้ให้ ผู้มีใจอันทรงคุณค่าไปตลอดกาล ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้ สุดสู้สร้างละพติปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิก กลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดี หมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จ ตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญขอเจริญพร